เรารับผู้เราสัตว์ลงลงคลองตายตายตายบ้านนี้ตัวบ้านนี้แล้วหักขึ้นมาคอยผัดอยู่พุ่นคอยย่างมาตรงหน้าข้างเบิ่ง
เออ เสียรักมาแต่กลางพู
โอ้แต่พุ่นแต่พุ่น
ตกคลองบนไหนก่อน
แต่ข้างเบิ่งนั้นมั้ง
เออ
ลงคลองเมืองนั้นข้างเมือง
เรารับ
เราหักขึ้นมาบ้านนี้มันหักืขึ้นมาบ้านนี้มันพงตกข้างนี้รถตายบ้านนี้ตัว
อ ม สัตว์มาพี่บัดนี้
ตายสัตว์มาพี่ สัตว์มาพี่ครับ มันว่ามันสัตว์กับผู้เราหักมาพี่มันใส่พี่โรถมัน
ใครแต่ใครแต่มีอันนี้เนาะ
ใครแต่มีกองนี้
ใครแต่มีอันนี้
มีกองนี้เข้าพุ่นตาย
พุ่นเลยเข้าเข้ากับโตเสาไฟหนึ่งบ่นี่
ผู้เดียวเฮงยากแล้วเลย
เสียหายกะ เสียหายแต่อันเดียวเนาะตัวนี้ สบายดีทุกคนสบายดีสบายดี ตัดภาพมา หลังจากที่ออกมาแต่เฮือนน้องไม้ ก็มาเห็นอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเนาะ สิ่งที่หลีกบ่ได้พี่น้องเนาะอุบัติเหตุ สิ่งที่เกิดขึ้นแบบบ่ได้คาดคิดนะพี่น้อง อ่า รถก็รถอ่ารถเชี่ยวผู้เจ้านี่ ที่ว่าเป็นคนมายกนะทุกคน อ่า อ่าเชี่ยวก็เลยว่าควักมือแบบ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 
ขึ้นไปที่
ฮะ
มันขึ้นไปที่ไหน
ขึ้นแต่ไหนอ่ะนะทุก
นี่แล้ว
ขึ้นกองดินชาย
คันบอกข้าดิใช่ตายเรา
สัตว์จิบสัตว์ไปใส่หัวเลย
เออนี่มันจะได้ มัน มันช่างโยงขึ้นอยู่ตรงหันอยู่ทักของเราโอ้มันเสียรากมาหรือคุณ
อ่า เสียรักมาแต่พุทธ
โอ้ลงคุณแล้วเดี๋ยวกดเราพักขึ้นมา
อ๋อ
เราหักขึ้นมานั่นจำเป็นนะนี่
อื
แค่แค่ทิศ
มให้ครับอันนี้ ให้พระเจ้าเรา
นี่เราถือพวกเสือดำถือมือนะ
เออเราก็ไม่ได้เจ็บยัง
บ่
ใครอยู่เนาะ
กูไม่ซักยาก็ไม่ซักโลกตัว
อื
นี่ละนี่แหละ
ม สัตว์ขึ้นกองดินทรายนี่พี่น้องเลยเนาะโอ้ ตัดไปใส่ลักหัวพวก ไหนไหนเชียว เที่ยวพระเจ้าได้นี่ ไหนไหนเฮ้ยมาเพียงอดพี่อันนี้
ขึ้นไปหา
อ๋อ มาดึงรถขึ้นพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดบาดนี้ อืม อ่ารถสัตว์ขึ้นกองดินนี่เลยอันนี้เนาะ รถยี่ห้ออย่างเด้นี่เนาะ เฮ็ดจะลงได้บ่เนาะ โอ้เป็นแต่ย่านแท้นี่ ใช่เฉยเนาะ ฮะ อ่าแต่ว่าเสียงดังทึบบุญรู้จักอันนี้เนาะ
พวกมันทางไปว่าของ
อ่า อ่า เบิ่งดูป้าย เบิ่งดูป้ายป้ายรถแล้วนี่ แล้วป้ายรถ หนึ่งสามเก้าสอง ปลาสัตว์ขึ้นนี่เลยเนาะนี่เนาะ หลักหัวเราจนเราเห็นปะ
ชักมา
สัตว์มาพี่เลย
หัวชักแล้วปีนตีท้องง่าย
อืมใส่เนี่ยเลยเนาะหัวเราจนเพเนาะโอ้ หักเลยหัวเรา ปลา สภาพรถเรา อืม
โอ้ยไปป้านี่ลุงนี่เลยบ่ดิ
ใครขับเราบริเจ็บบ่ผู้ขับ
จะไปไกลก็ดอก
อืม เออนี่บ่เจ้าของ อืม ให้แต่เราบริเจ็บเนาะ ปลาโถ ยี่ห้ออีซูพี่น้องเอ้ย อีซูดีแม็กปลาโถ อืม
เก็บเบิ่งเด้เบิ่งเล่าก็ได้
เหยียบ เหยียบกองดินทรายซัดมาพี่เลยอันนี้เนาะ
โอ้ตกคอผมก่อน
เออ ปีนเลยบ่
เรื่องกลาง
ยันว่าคันบ่คาหัวนี่แม่นกลายไปพุ่นเลยบ่ เออก้นก้นไปพุ่น อืม
ซักรถ ตัง คนตังเลย
มันมันค่าน้ำขึ้น
คนคนตังขึ้นรถ
ก้นมันนั่นก้นมันสูงที่เราไปเนี่ย
ดังไม่ง่ายนะนี่เนาะทุบเริ่มยากบ่
อืม
ไผไผอยู่เหตุเหตุการณ์นี่
เราผู้เดียว
เด้คนเอาโลภน่ะโอกาสพูดพูดพูดอะไร
เอ๊ะแต่พุ่นเซ็ต
เห็นบ่เจ้านะเออ
ตายมานี่แล้ว
มันเป็นเราหลีกบ่เราเสียรักบ่เราเป็นยังไง
เราเรารับผู้เราสัตว์ลงลงคลองตายตายตายบ้านนี้ตัวบ้านนี้แล้วหักขึ้นมาคอยปัดอยู่พุ่นคอยย่างมาตรงหน้าข้างมึง
เออ เสียรักมาแต่กลางพวก
โอ้แต่พุ่นแต่พุ่น
ตกคลองบนไหนก่อน
แต่ข้างเบอร์นั้นมั้ง
เออ
ลงคลองเมืองนั่นข้างเมือง
เรารับ
เราหักขึ้นมาบ้านนี้มันหักืขึ้นมาบ้านนี้มันชงตกข้างนี่รถตายบ้านนี้ตัว
อ ม สัตว์มาพี่บัดนี้
ตายสัตว์มาพี่ สัตว์มาพี่ครับ มันว่ามันสัตว์กับพวกเราหักมาพี่มันใส่พี่รถมัน
ใครแต่ใครแต่มีอันนี้เนาะ
ใครแต่มีกองนี้
ใครแต่มีอันนี้
มีกองนี้เข้าพุ่นตาย
พุ่นเลยเข้าเข้ากับตัวเสาไฟเลย
ตายอยู่มั้ง แต่ห้างเขาก็ยังว่าเราตายตายแล้วรีว่าบาด
อืม
ต้องเห็นตีนมันตีพา
เฮ็ดอะไรบ่เดี๋ยวไปเจ้าก็ไปเอิ้นคนมาช่วยบ่
ค่อยมาขนอดซ้ำผู้เห็นรถพูดมาจากบอนบางหัวรถเห็นเรา
เออใครแต่ว่าเรามีสติเราคานออกมา
ย่างเออใครแน่บ่ตาย เออว่าเราไข่พักตูเบิ้งยังไข่ได้อยู่ดิ
อื มเออ
โอ้แค่นี้แต่คนบ่ตาย
โอ้ยเนาะ
เราย่างได้อยู่เห็นเรามัน
มันแบบว่ามัน
แจกทางนึง
ใครแต่กองดินชายช่อยนะว่าอะไรกันเนาะ
เออใครก่อนชายซอยเบิดมาเบิดเฮง
ใครแต่กองดินชายมันดันไว้
มันมันลดความ
แล้วก็มาฆ่าตัวนี้บ่บ่ได้ถือบ่ตัวนี้หินตัวนี้
บ่ ตีความไปเลย
อืม
เนี่ยมันมาตังตังวางนี่
กองดินชายมันผัดนุ่มได้ทุกคน
ความไป มันหยุดความไปเลย
อืม โอ้เนาะ สงสัยเราเมื่อยเราอย่างรถรับในเนาะอันนี้ เราบ่ได้เมาแต่ว่าบ่ บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์แต่ว่าเนาะ
แล้วว่ารับ
ยันยันเมื่อยเนาะเมื่อยเฮ็ดเวียก
ตรงนี้ครู
เออ
วัดนี่
อืมรถใครแต่ว่ารถเราก็บ่ได้แก่อหยังเนาะ
บ่
ใครแต่ว่ามันเป็นรถเบาแน่ อืม แค่แต่ว่าค่าดินทรายทุกคนเลย สัตว์ขึ้นมาพี่ตีลังกาไปพุ่น อืมอืมอืม ยังยังติดจักได้อยู่บ่เนาะติดเมืองโลหัน
เรามอจากอีก เรามอ
บ่ได้ตัวหลังลูกไปพักท่าดิ มีแต่รถเช็ด
ลงบุแล้ว เอาได้กับมันติดได้เพราะหมู่หลายนี่เพราะอยู่กับอยู่ช่วยกัน
เสียเสียเสียหายอันนึงบ่นี่
ผู้เดียวเฮงยากแล้วเลย
ตัวนี้ยังได้อยู่
เสียหายกะ เสียหายแต่อันเดียวเนาะตัวนี้
ตัวนี้ก็
เอาซื้อดินน้ำพนวะนี่บ่พี่พ่อ
แม่นแม่นแม่น
เอา
แม่นแหละ
พ่อคนอีกแล้วพี่น้องเลย
เขามันเขาแล่นมาแต่เช้าก็เลยเห็น
เจ้าเห็นแต่เช้าบ่
เห็นแต่เช้าแล้วเขาโทรรถให้แล้วโอ้ย มันยังถึงว่าเขามาน่ะเขาแล่นลงเอาเครื่องรถอยู่สวรรค์มายังหาก็ได้นี่
อืม อืม
ใช่
ไม่ยังอ่ะนะ
โทษครับ
โอ้เลย
แม่นเลย เออเออเอออย่ามัน
จ้างเพิ่นเท่าไรสานี่
เออรถพี่รถน้องเพื่อน
อ๋อ เสียเสียหายเบื้องเสียหายเบื้องนี่เบื้องเดียวเนาะ
เบื้องนั้นเสียครับ
เสียหายกันบ่เบื้องนั้นเนี่ย
บ่ลายปานใดดอก
อ่าได้คอออกได้นี่ บุ่ม หลายเติบเนาะ หลายเติบ ทางในบ่ได้เป็นหยังทางใน แตกเบิดแท้ จักบ่เป็นหยังเนาะ บ่เป็นหยัง
มาไปรถเป็นอย่าง
โอ้คนหูเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เจ้าเจ้าเลยเฮ็ดอันนี้อยู่นี่บ่ อืม อืม เออแต่เจ้าแต่เจ้าเขากายมาเห็นคนเฮ็ดนี่อยู่นี่ได้เนาะ ถ้ามีคนโดดแห้งที่พอแห้งอีก เห็นนะบ่อนเขาเขาห่อดินทรายใช่ไหมจักอันนี้ห่านโอ้โห บ่อนคนห่อดินทรายใช่ไหมเนาะบุญแต่บ่มีคนแน่ มึงแน่ เพราะว่าเพราะว่าทางนี้เป็น อ่าทาง ทางไปเฮือนน้องไม้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เลยตุซิดนี่กาย กายไปเฮือนน้องไม้ แนมอันเฮือนหลังนี้เพิ่นสี อ่าก็สร้างอันนั้นอันนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อนงามช่ำเพื่อนเราเนาะกำแพงเราฮักอันหนึ่ง อ่าตัวเฮ้ย
เออสบายดีตู้ซิด
สบายทัก ทักทาย เอฟ ซี เลยติ
สบายดีสบายดี
อ่าเป็นอะไรนี่เรื่องราวมานี่
บ่เพิ่น
พอสิฮู้อยู่บ่
เพิ่นเพิ่นไปหา
อืม
เจ้าของก็อยู่โรงงานแหละมายังไปส่งเครื่องเพิ่นโทรนำเพิ่นว่าอยากหาให้มายกรถ
รับใน
แม่นรับใน
อ๋อ
รับในเลยเพิ่นสัตว์เข้ามานี่คันบ่คากองทรายเบิดเลยเสาไฟ
จักคนจักรถแล้ว
แม่นแม่นแม่นและอ่า
หาบอกค่า
แม่น
กองซ้ายนี่มันชื่อเสาไฟเลยบ่
แม่นยกยากยกแต่สิบสองโมง
มาไหน
แม่นเพราะว่าอันเด็กๆก้นนะกับเสากับแพงนะขาดกันเลยแม่นค้ำไว้เลยเฮาคอยสิกมาสิกมา
มันเกาะไว้ อื
หลุดเฮามันพันน้อยแน่เนาะมันบ่อยากแพ้เด้
ม เคนหน่อยเนาะ
แม่นเคนมันน้อยคอยสิกมาเพิ่นสิได้
อืม
ถือว่า
กับแต่ละมือนี้ คนมาเฮ็ดเวียกเขาฮอดช้าอยู่นี่ได้เฮ้ย ใครแต่มือนี่เขาบ่มาเฮ็ดเวียกได้นี่
เออ แม่นแม่น แม่น กันมาเฮ็ดเวียกยันไปตุ้ยไปนำกันนี่
จักสิถือชาวไผ่จักสิถือคน
แม่น
ขาดเราขาดแต่ว่า ช่วยอยู่แต่ว่าถือว่าบ่หลายเนาะ
แม่นแม่นเสียหายบ่หลาย
แต่ว่า
ก็ถือว่าห่วยกัน คันว่าลักษณะนี้ลักษณะพลิกท้องเลยเนาะ มันเสียหายหลายแล้ว
กับคนกะเบิ่งสภาพอาการแล้วก็บ่ได้เจ็บเนาะ
แม่นแม่น
จักได้เราสิ
โดยโดยโดย
อืม
โดยโดยโดย
มันยังอยู่ชื่อก็คือมีคนเอาเงินให้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอแลนด์ก่อน
ฮะ
น้ำใจน้ำใจ
เอาน้ำใจที่มาช่วยเพิ่น
แม่นใส่น้ำมัน
โอ้แต่อีบาปแต่อีบาปเราเนาะ
ผู้มันยกก็ยังบ่ได้กินนอนขับเพน
แต่อีตนเราอุกใจก็เป็นง่ายเด้เนาะ
แม่น
เสียหายกับแพงเฮือนอีกนะ แล้วเสีย
กลับก่อนบ้านนี้
ไปคือกันนั่นแหละเฮากัน
ตู้ซิดกลับก่อนเด้อบ้านนี้
ไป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 
บ๊ายบาย
ไปไป โอ้กลับเลยได้เฮากันได้ เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นเอ้ยเพิ่นควักมือกินนี่มาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเพิ่นว่า ก็ว่าบ่มีหมู่ผู้เจ้าก็สิบ่กล้าลงมาถ่ายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปเฮากะ กลับคือกัน หมู่ที่ว่าเฮาซื้ออ่า แห่ซื้อแห่ซื้อทราย อ่าซื้อ <coughs> มานั่นน่ะนะพี่น้องป้าตกกี่พุ่น ที่เฮาซื้อแห่ซื้อทราย แล้วก็ ซื้อดินบล็อกช่วยเพิ่น เพิ่นมีโรงงานนั่นเด้ โรงงานขายเครื่องก่อสร้างนะพี่น้องขายแบบ เสาแบบยังนะ อ่าเสาเฮือนน้องไม้ก็ซื้อน้ำเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เสาเฮือนน้องไม้ หากันหากันมายกรถเนาะ อันตรายอันตรายพี่น้อง หลับใน พี่ไรเราเสียรักแต่พี่ไรเขาว่านะ เราเสียรักแต่พี่ไรแถวพี่ไร เราสิลงสะคองเบื้องนี้ได้ความหมายนะ เราสิลงสะคองเบื้องนี้แต่ว่า เราหักขึ้นคืน เราหักขึ้นคืนแล้วมันเลยแสกใส่เฮือนบาดนี้ โอ้จุยจุยจุย อันตรายเลยครับขี่รถเนาะพี่น้องเนาะ เอา อืมมีสติระวังตัวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มีสติสตางน้ำกันได้ครับขี่รถล่าง อ่าเหตุอย่างก็ตามมาแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่า อุบัติเหตุมัน มันเกิดขึ้นได้ทุกทุกวินาทีเนาะทุกวินาทีความตายแขนคอทุกบาดย่างพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าเอ่อก็ดีเท่าว่าคนขับเนาะดีเท่าว่าเราเราโบอันนั้นเราโบเจ็บเป็นอย่างไรเนาะเบิ่งสภาพเราคือบ่ได้มีฮอดแป้วฮอดอ่าฮอดแป้วฮอดเลือดฮอดหยังออกได้พี่น้องค่ากองดินทรายเนาะใครแต่ว่าค่ากองดินทรายกองดินทรายช่วยชีวิตเราบ่สั้นนี่อันนี้ใส่อันนั้นเลยแล้วเจ้าใส่เสาไฟเราแล้วเนาะซื้อเลยเสาไฟอืมซื้อเสาไฟหันเลยรถว้าวโธ่พอแห้งกับใครแต่เขาโบมาก่อสร้างมือนี้อัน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 เฮือนหลังนั้นแต่เก่าสิมีอ่ามีกรรมกรไหนมีอ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังอะนะพี่น้องอยู่หันนะบอนฮอนทรายเพิ่นนะอันมีคนฮอนทรายรถพอแห้งแบบว่าสีเสียลักใส่มองกองดินทรายแหละมีคนฮอนทรายอยู่หันสิแล้วสิต่ำไปเลยนะแต่อันนี้ก็ยังดีถือว่ายังดีครับพี่น้องเนาะถือว่าถือว่าสวยแต่กะยังดียังยังดีอยู่หวานซะเนาะยังดีอยู่โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ตุสิทธิ์ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะฝากทุกคนมีสติเด้อในการขับขี่พี่น้องเอ้ยเนาะไปใส่มาใส่เนาะแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ของตุสิทธิ์สุขุสุคนอ่าขับขี่ปลอดภัยเดินทางไปใส่มาใส่กะเนาะอ่าให้ฮอดถึงฝั่งฝันค่อยไปค่อยมาพี่น้องเอ๋ยเนาะขี่ไวกะฮอดขี่ช้ากะฮอดคือกันตั้งแต่ฮอดช้านี่แต่มันปลอดภัยกว่าโอเคพี่น้องประมาณนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงพบเจอแต่สิ่งดีๆพี่น้องที่ได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง goodbye นะ